ถ้ามาทางนี้แสงมากระตกกระทบเนี่ยมันจะมองเห็นสีที่มันมีลวดลายแล้วก็มี ประกายขึ้นมานะครับนี่คือความเป็นธรรมชาติของหิน ธรรมชาติของเรานะครับ
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอ ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับมาชมหน้างานจริงที่เลือกใช้หินทรายกับทางร้านเรานะครับโดยจะมีพี่คมกิจนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมหน้างานจริง
ครับ
ครับไปพร้อมกันครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นหินทรายเหลืองลายขนาด7x20
ตัวนี้เข้ามุม 45 เนาะ การเข้ามุม เห็นการเข้ามุมจะเรียบร้อยครับ พอเข้ามุม 45 องศา มุมก็จะเข้าแบบสนิท ครับ จะสวย พอเข้ามุมเสร็จแล้วลูกค้าก็จะเคลือบ น้ำยา กันเชื้อราหรือน้ำยากันซึม ครับ ตัวนี้ใช้น่าจะใช้ A100 ครับ สีก็จะ สี ลายหินก็จะเด่นขึ้นชัดขึ้นจะเป็น เหลืองผสมลายครับเหลืองลายครับ
ตัวนี้หน้าเสาเป็นขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ดูสี หน้าเสาตรงนี้ก็น่าจะประมาณ
30เนาะ
40
40
ครับ40 42ประมาณ42เซน ครับ
เสาแนะนำให้เป็นเสาหน้าใหญ่นะครับเวลาติดตั้งออกมาจะสวยกว่าเสาที่เป็นหน้าเล็กครับ
ใช่ครับมันมองถ้ามองเข้าไปปุ๊บเนี่ยปะทะกับหน้าเสาเนี่ยเราจะเห็นขนาดของเสาแล้วก็มันจะมีรอย ต่อรอยมิติของหินที่เป็นขนาดหินตารางเมตรมันก็จะต้อง ดูให้มันมีรอยต่ออย่างเงี้ยครับเวลามองมาไกลๆมันจะเห็นเป็นรอยเหมือน รอยต่อ มันจะเกิดมิติสูงต่ำแล้วก็ มี ความเป็นธรรมชาติซึ่งสีมันก็จะตัดกันเองครับเห็นไหมครับนี่คือ อันนี้ขนาด20 เซนครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็ประมาณ6ข้างละ6มาตัดครึ่งครับมาตัดไม่น่าจะเกินครึ่ง
บ้านหลังนี้นะครับเลือกใช้หินขนาด7x20 เซนติเมตรนะครับซึ่งทางร้านเราก็มีขนาดจำหน่ายจะอยู่ หลายขนาดนะครับก็มี 5x20 เซน
ครับ
5x30 เซนแล้วก็ 10x30 เซน 7x30 7x20 เซนติเมตรครับลูกค้าสามารถเลือกได้
คือก็ สามารถสั่งได้นะ
สั่งผลิตได้ครับมาดูตัวนี้กันครับ
ครับ
นี่ ลูกค้าบางท่านนะครับที่สั่งซื้อหินกับเราไปแล้ว แล้วทำการติดตั้งมันจะมี ปูนนะครับ สามารถใช้กรดเกลือล้างออกได้ใช่ไหมครับ
ครับ กรดเกลือผสมน้ำ1:20ครับ แล้วก็ชุบผ้าสะอาดหรือว่าใช้ ฟองน้ำนะครับ เช็ด จริงๆควรจะทำความสะอาดพื้นผิวก่อนที่ลูกค้าจะเคลือบนะครับ มันจะได้ไม่เกิดรอยจะมีรอยขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยคือต้องเก็บ
รอยเศษปูน
แล้วความสะอาดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คือเพราะว่าพอถ้าเคลือบน้ำยาแล้วมันก็จะอาบ มันจะเช็ดไม่ออก มันก็จะ
ต้องทำการเช็ดออกก่อนทำการเคลือบ
น้ำยามันก็จะ เดี๋ยวดูด้านบนนะครับ ที่เป็นที่ติดหินตัวนี้ครับ มองขึ้นไปนะครับ มันจะเห็น อันนี้เป็นหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านนะครับ แล้วเราก็จะติดหิน ในส่วนที่ลูกค้าต้องการอยากจะโชว์เนี่ย ถ้ามาทางนี้แสงมากระทบเนี่ย มันจะมองเห็นสีที่มันมีลวดลายแล้วก็มี ประกายขึ้นมานะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาติของหิน ธรรมชาติของเรานะครับ ลวดลายแต่ละแผ่นมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ หลังนี้ก็ติดรอบบ้านเลยนะครับทั้งหลังเลย บ้านโทนตัวนี้จะเป็นโทนสีครีม โทนสีครีมเนี่ยลูกค้าจะสามารถเลือกใช้หินเนี่ยได้หลาย สีหลายชนิด หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองทอง เหลืองลายนะครับ ได้หมดนะครับ ถ้าจะเป็นจิ๊กซอว์ก็ได้ทั้งเหลืองทองเหลืองลายครับ ซึ่งก็จะมีแบบทั้งแบบ7ชิ้น8ชิ้น แบบหน้าเรียบสลับหน้ากระแทกครับ ลูกค้าเข้าไปชมหน้าเพจแล้วก็ลองเลือกดูว่าจะใช้แบบไหนนะครับ คือแต่ที่สำคัญเนี่ยแนะนำลูกค้านะครับสำหรับหินทรายเนี่ยอย่างแรกเลยที่ทางร้านแนะนำก็คือ ถ้าลูกค้าติดตั้งแล้ว ก็ควรจะใช้น้ำยา กันซึมหรือน้ำยา กันรานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาราดำนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นถ้าลูกค้าไปติดตามรั้วบ้านอย่างเงี้ยครับ เวลาเราขับรถผ่านไปบ้านที่ก็ติดหินเนี่ย จะมองเห็น ราดำๆนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือทำความสะอาดพื้นผิวก่อนแล้วก็ลงน้ำยา กันซึมน้ำยากันเชื้อราครับ ปัญหานี้ก็จะหมดไปครับ ซึ่ง
ก็
ถ้าสนใจหรือว่าอยากจะใช้ น้ำยากันซึมหรือว่า สนใจจะใช้แบบไหนยี่ห้อไหนลองโทรเข้ามาสอบถามทางร้านได้นะครับ มีทีมงานคอยแนะนำครับ ให้ความรู้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ
การ